ดวงชะตา โชคลาภ เลขนำโชค 12 ราศี ประจำเดือนมิถุนายน 2564 พบกับ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีนและราศีเมษ ราศีไหนจะมีรับทรัพย์ในเรื่องการเงิน ราศีไหนจะมีความก้าวหน้าในเรื่องการงาน ราศีไหนจะมีข่าวดีในเรื่องความรัก พร้อมเลขมงคล เลขนำโชค และวิธีการทำบุญเสริมดวงให้รุ่งกันยิ่งขึ้น หากถูกใจคำพยากรณ์ ฝากกดติดตามช่อง KV Channel กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์ผลงานต่อไปครับ ราศีแรก ราศีมังกร ผู้ที่เกิดในช่วง 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ด้านการงาน ภาพรวมการงานของคุณยังไม่ดีขึ้น อาจจะเจอปัญหากับผู้หญิงสักคนในที่ทำงาน หากคุณทำธุรกิจของตนเอง อาจมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณได้รับผลกระทบเป็นทอดๆ ด้านการเงิน มีรายจ่ายค่อนข้างมาก ไม่สามารถเก็บเงินเอาไว้ได้ คุณต้องวางแผน ตั้งสติและคิดให้รอบคอบด้านการเงินเอาไว้ให้ดี อย่านำเงินไปลงทุนเล่นพนัน หากต้องการความช่วยเหลือให้ขอจากเพื่อนผู้หญิง ด้านความรัก คนโสดจะมีคนเข้ามาคุยด้วย อาจเป็นคนเก่าที่เคยมีปัญหากัน การดันทุรังอาจทำให้ทั้งสองฝ่ายเจ็บปวดมากกว่าเดิม คนมีแฟนอยู่แล้ว คุณกับคนรักควรอยู่ห่างไกลกันสักพัก หากอยู่ใกล้ชิดกันหรืออาศัยอยู่ด้วยกัน ให้ระวังคำพูดแรงๆ จะทำให้อีกฝั่งตัดสินใจย้ายออกไป หรืออย่างน้อยที่สุดก็เดินทางไปนอนที่อื่นสักระยะ ด้านโชคลาภเหมือนจะมีน้อยลง แต่ก็ยังพอมีเล็กๆน้อยๆ จากเด็กหรือว่าสัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้าให้โชคก็ได้ เลขมงคล เลขนำโชค ได้แก่ เลข 7 3 1 5 การทำบุญเสริมดวง เดือนนี้ต้องทำบุญ สร้างกุศลที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น น้ำดื่ม น้ำปานะ จะส่งผลให้คุณเก็บเงินเก็บทองได้อยู่มากขึ้นด้วย ราศีกุม ผู้ที่เกิดในช่วง 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ด้านการงาน มีแนวโน้มว่าจะได้รับหน้าที่ใหม่ๆเข้ามารับผิดชอบได้ในเดือนนี้ ช่วงครึ่งเดือนแรกการงานจะดำเนินไปด้วยความราบรื่น ระมัดระวังช่วงครึ่งเดือนหลัง อาจจะต้องหาคนมาช่วยเหลือ การงานถึงจะสำเร็จได้ทันกำหนด ด้านการเงิน มีแนวโน้มจะนำเงินที่ลงทุนไว้ส่วนหนึ่งออกมาจากกองทุนหรือหุ้นนั้น สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว อาจมีหุ้นส่วนบางคนถอนหุ้นออกไป ส่งผลให้คุณต้องตัดสินใจแยกตัวออกมา ด้านความรัก คนโสดมีแนวโน้มว่าจะมีเสน่ห์มากขึ้น มีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้องกับคนหลายคน ให้ระวังคนที่เข้ามาคุยด้วยอาจเป็นคนมีเจ้าของแล้ว ส่งผลให้จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจังกับคุณสักเท่าไหร่นัก คนมีแฟนอยู่แล้ว ให้ระมัดระวังว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณเพิ่มมากขึ้น โดยแต่ละคนหวังผลประโยชน์หรือความช่วยเหลือจากคุณ ด้านโชคลาภจะได้มาจากยานพาหนะ เลขรถของคุณ หรืออายุวันเกิดตัวเองก็ได้ เลขมงคล เลขนำโชค ได้แก่ เลข 7 2 9 4 การทำบุญเสริมดวง สร้างบุญด้วยคำพูด พูดแต่สิ่งดีๆ หรือสวดมนต์ไหว้พระจะส่งผลให้ดวงการเงินของคุณมีโชคดีมากขึ้น ราศีมีน ผู้ที่เกิดในช่วง 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ด้านการงาน คุณต้องรับผิดชอบหลายบทบาทมากขึ้น ทำให้ภาพรวมของงานนั้นดูดีขึ้น ระวังการบุกเบิกงานใหม่ อาจมีสิ่งที่ผิดแผนเกิดขึ้นมาก เป็นผลมาจากเพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงานป่วย หรือมีการเปลี่ยนแปลงคนในทีมอย่างกระทันหัน ด้านการเงิน อาจต้องนำเงินเก่าๆออกมาใช้ในช่วงนี้ และเพื่อนๆของคุณหลายคนอาจขอหยิบยืม ด้านความรัก คนโสดจะมีคนเก่าๆทักทายมาคุยด้วย คุณทั้งสองคนรู้สึกเหงา ก็เลยคุยคุยกันไป แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองมันไปต่อได้ยาก คนมีแฟนอยู่แล้ว ระวังการทะเลาะกันในช่วงนี้ และต้องระมัดระวังสุขภาพของทั้งคุณและคนรัก จะทำให้ต่างฝ่ายต่างต้องรักษาตัวและไม่ได้ใกล้ชิดกันเท่าที่ควร ด้านโชคลาภ คนตาบอดจะให้โชคหรือคนใส่เสื้อสีแดงจะให้โชค เลขจะมาจากรถที่ประสบอุบัติเหตุต่างๆ เลขมงคล เลขนำโชค ได้แก่ เลข 4 7 6 8 การทำบุญเสริมดวง การปล่อยสัตว์ จะช่วยเสริมบารมีในเรื่องของการเงิน พ้นโรคพ้นภัยจากอุบัติเหตุต่างๆ มีโอกาสก็ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์จะส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณให้โชคดีมากขึ้น ราศีเมษ ผู้ที่เกิดในช่วง 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ด้านการงาน มีปัญหาหลักๆมาจากทีมงานที่ทำงานร่วมกัน จะทำงานไม่เข้าขากัน ส่งผลให้งานในแต่ละส่วนไม่สามารถประสานร่วมกันได้ สุดท้ายคุณอาจต้องนำงานทุกอย่างกลับมาแก้ไขและทำเอง เดือนนี้จึงต้องเน้นไปที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เสมอ ด้านการเงิน มีสภาพคล่องตัวดีมากขึ้นกว่าเดิม คุณหายใจหายคอคล่องกว่าช่วงก่อนๆ ใครที่กำลังคิดจะสมัครงานใหม่ มีเกณฑ์จะได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้น แต่ต้องดูความคุ้มค่ากับการย้ายงานในระยะยาวด้วย ด้านความรัก คนโสด ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการคุยกับใครสักเท่าไหร่นัก เพราะการงานของคุณจะยุ่งจนทำให้ปวดหัวมากอยู่แล้ว ส่วนคนที่มีคนเข้ามาคุยด้วย ให้ระวังจะพบกับคนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคนที่ยังมีปัญหาความสัมพันธ์เก่าอยู่ คนมีแฟนอยู่แล้ว ความสัมพันธ์เริ่มจืดจางมากขึ้น เพราะคุณมัวยุ่งกับเรื่องการงานตลอดเวลา ส่วนคนรักก็สนใจกับเรื่องของตัวเอง ให้ระวังจะมีคนเข้ามาสร้างความสนิทสนมกับคุณ จนบางครั้งอาจทำให้คุณเผลอใจไปได้ ด้านโชคลาภ มีความโดดเด่น สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้ เลขทะเบียนรถ เลขท้ายเบอร์มือถือ และผู้ชายหรือผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียวจะให้โชค เลขมงคล เลขนำโชค
ได้แก่
เลข 5 2 7 9 การทำบุญเสริมดวง ให้ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิโรคหัวใจ การบริจาคโลหิตหรือการบริจาคให้กับคนที่ยากไร้จะช่วยเสริมดวงการเงินของคุณให้มากยิ่งขึ้น ก็จบไปกับการพยากรณ์ดวงชะตา โชคลาภ เลขนำโชค ประจำราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน และราศีเมษ ประจำเดือนมิถุนายน 2564 หากถูกใจคำพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง KV Channel กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์ผลงานต่อไปครับ สวัสดีครับ